ถามจริงว่าพากย์เยอะมากนะผมผมว่าหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นอันดับต้นๆของนักพากย์ประเทศไทยที่ว่าพากย์กีฬาแม่งทุกอย่างเลย
ชนิดกีฬาน่าจะใช่
แต่ผมเดาว่าอย่างหนึ่งเนี่ยไม่เคยพากย์แน่นอนเรือหางยาว
เคยพี่
ฮะฮะฮะ
เคย
เหี้ยแล้วไง เรือหางยาวก็เคยพากย์เหรอ
สมาคมเรือเร็วก็เคยไปทำให้เขา ครับ
นี่เข้าจากปากซอยมานิดเดียวตรงข้ามเป็นร้านทองดีกว่าก็แดกเสร็จก็ปล้นทองแม่งก็เลยดีมั้ย
ผมว่าผมจะไปสมัคร
เอาอย่างนั้นอย่างนี้ อะไรกีฬาอะไรที่แบบยังไม่เคยพากย์
ไก่ชนกีฬาไหม
เป็นยังไงรถสวยป่ะ
โอ้ยสวยดิพี่เพิ่งถอยมาใหม่เนี่ย
ไม่ใช่หรอกรถใครก็ไม่รู้แต่ทะเบียนสวย มาดีกว่า เมื่อก่อนเขาบอกขายถึงตีสี่ตีห้าเว้ยแต่ตอนนี้บอกไม่ไหวแค่ตีสามแค่ตีสามสลบแล้ว
ไม่ไหว
อะไรจ้าหนูจ๋า เป็นเป็นหายหายลูกนี่นะมั่วใช่ไหมมั่วก็หลอกก็เลยมันมั่วใช่ไหมไอ้นี่มั่วใช่ไหมไอ้นี่กี่บาทนะอ้วน
หกสิบเก้าบาท
ดูดิเมนูแบบอุ้ยแหกร้อนดีกว่าเหี้ย โอ้โหนี่ยังเดือดปุดปุดอ่ะ ไอเด็กที่วินโตพัดวันนี้จะพาพี่ไปไหนวะ
นี่พี่ร้านนี้เลยจะพามาเนี่ยแหละ
โอ้ยชอบเลยดินวดแผนไทยสามร้อยห้าสิบกูลังเมื่อยพอดีเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่เรามากินข้าวกัน
หมูดงหมูแดงหอมเราทานหมดเลย
อ๋อมีหน้าแหละว่าทำไมเพื่อนพี่แนะนำร้านนี้
เพราะว่านั่นก็เหมือนกัน
ใช่
แกก็เตาถ่าน มาอีกแล้วโอ้อะไรวะ อะไรเนี่ย
พวกคล้ายๆงานวัดอะ
ปูหนีบอีปิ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 อย่างเงี้ยเหรอ ชิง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 อีหน่อยน้องชี ชีเป้
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยพี่
พามาศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนี่ไง
ตอนนี้ผมเชิญคุณคอนโดคาซูฟูมิมานั่งพูดคุยนะครับนี่เป็นเชฟราเมงนะครับร้านบังคาระ
เขาชื่ออะไรนะ
คอนโด
คาคุมิ
คาซูฟูมิ
คาซูฟูมิเป็นคนญี่ปุ่นแท้ๆ
ใช่ครับ
โอ้ไทยญี่ปุ่นあの今度カツスビあるでやるいくいくいたいたい私にはわからないよ。
อันนี้ผมพูดภาษาไทยได้นะ
พี่ นี่ตรงรายการอร่อยหลบในหรือว่าคนอวดผีวะทำไมบรรยากาศมันวังเวงพี่พาผมมาที่ไหนเนี่ย
จะพามึงมาแดกก๋วยเตี๋ยวในป่าช้ามึง
โอ้โห นี่ ไม่ได้โกนหนวดโกนเคราเลยเหรอพี่นี่นี่จะเป็นอินเดียแท้ๆแล้วนะ
นาฮี
แปลว่า
no
no
นี่ภาษาอินเดียแท้ๆไม่
แปลว่าไม่ใช่ไหม
no
อันนี้จริงๆเขาต้องส่ายหัวด้วยใช่ไหมคืออินเดียเนี่ยเวลาพูดเขาต้องแบบ
ฮะต้องใส่บทนาฮี ใช่
คือท่าทางต้องออกมาจาก inner
นี่จาจาริจักกามันนาฮี
โอ้โหพี่เคยเคยพากย์หนังอินเดียไหมพี่
ไม่ใช่เคยโดนแขกเอ่อ
ไล่กระทืบ
ไล่กระทืบเอาตอนเด็กๆไปแกล้งเขา
หัวขาด
เฮ้ย
อ้าวว่าไงพี่
ยืนไม่รู้จักที่จากทางเดี๋ยวโดนปรับสองพันหรอกมึง
ทำไมยืนเฉยๆนี่ปรับสองพันด้วยเหรอ
นี่ไงเขาห้ามเอาขยะมาทิ้งตรงนี้
อ้าวชิบหายโอ้นี่พี่ว่าผมเป็นขยะเนี่ย
มึงก็ขยะเลยล่ะ ถ้าเขามาเก็บตังค์บอกว่ากูสั่งแห้งนะเดี๋ยวบอกสั่งน้ำแล้วอายเขา หมูบอกว่าสามอย่างที่อร่อยก๋วยเตี๋ยวต้มยำมาสามผัดไทยก็มาสาม
อ่า ผัดไทยมาสาม
สาม
หมูทอดสั่งไปสามไม่
ไม่มาหนึ่ง
เหลือแค่หนึ่งเพราะว่าที่มาช้าครับหมด
มาหนึ่ง เหรอ
เหลือจานสุดท้ายจริงๆเที่ยงเอง
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ประมาณนี่ประมาณเที่ยงครึ่งเองพี่
ไม่รู้ว่าของกูแล้วแหละ
โอ้โห
พวกมึงแดกกัน
ไม่ไม่เป็นไรเพราะว่าหมูกินบ่อยแล้วใช่ไหม
ครับผม
สละให้พี่เล็กแล้วกัน
ครับ
อาวุโสโอเคแดกแม่งคนเดียว ไอ้เฮียนี่ไปพากบอลเหยียนเหยียนเหยียนเขาด่า
เขาด่าเละเลย
เหรอ
ไม่ไม่ใช่ว่าภาควอลเลย์บอล
เหรอเหยียนเหยียนเหยียน
เออ พอเหงียนปั๊บคนคนไลน์มาบอกเลยบอกว่าอย่าพูดคำว่าเหงียนนะมันไม่ใช่ผมก็อ้าวแล้วแล้วจะให้เรียกว่าอะไรเขาบอกต้องเหงียน
เออ
เหงียนอะไรประมาณนี้โอ้โหเหนื่อยมากเลย
เหงียนเหงียน นี่ดูดูปากดูนะว่าถูกไหม เหงียน กินให้สะเด็ดน้ำก่อนว่าตกลงเผ็ดพี่กินได้เปล่า
ไม่ได้
ฮะเผ็ดเผ็ดใช่ไหม
ไม่ได้
ก็จะไปยากอะไรกูก็เขี่ยออกดิเขี่ยเครื่องออกดิ
เอาพริกออก
นะเออเอาพริกออกอย่างเดียวเหรอ
เอาพริกออกกินได้
สมุนไพรหนักมาก
นี่ไม่โดนพริกนะ
เผ็ด
<laughs> บอกแล้ว